สำนักงานร่วมกับพวกเรา
ครับบอส
เพื่อความสามัคคีในหมู่คณะ
ค่ะ
เพื่อความพร้อมเพรียง
ครับ
และการทำงานที่ดีอ่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องเก่า แนะนำน้องใหม่หน่อยอ่า แนะนำตัวหน่อยครับ
พี่ชื่อแมนเมืองครับ
ส่วนพี่อ่ะ พรพันธ์
ค่ะส่วนชื่อชื่อดาวประกายค่ะ
โอ้ย
สวัสดีครับ
ดาวประกาย
พี่ชื่อพี่นวัด
สวัสดีครับพี่นวัด
อ่าทีนี้น้องใหม่ แนะนำพี่ๆเขาหน่อย แนะนำตัวหน่อย
ครับ สวัสดีครับ ผมเป็นน้องใหม่ครับ ชื่อโตสิงห์ครับ
สิงโต ตลก
ติดตลกกับผมชอบ
เออ
อ่ะเพื่องานจะได้ราบรื่นครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับจังหวะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวคุณพรพันธ์นำน้องๆ รับน้องหน่อย
ค่ะ
รับน้องเหรอบอส
นำน้องๆเต้นหน่อย
อ่า
นวัดนวัดตีกลอง
มีรับน้องด้วยเหรอครับ
รับน้องด้วย
สนุก
เราจะเข้ามาเพื่อความกลมเกลียวกันในบริษัท
ดาวกระจาย
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ไก่ย่างพร้อมไม่พร้อม
พร้อม
พร้อมครับ
สามสี่
เอ้า
ไก่ย่างถูก
เอา เอา
น่าจะดันไม่เสียอ้าวเสียบตูซ้ายเอ้ย
จริงจริงร้อนจริงจริงร้อนจริงจริง
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
มันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบเสียบตูซ้ายเสียบตูขวาเอ้า
ร้อนจริงจริงร้อนจริงจริงร้อนจริงจริงอ้าว
ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา สิงโต
เออ พี่ครับผมขอโทษ ผมไม่ไหวครับ
เต้นเยอะเยอะแยะแยะเยอะเยอะแยะล้มแล้ว
แต่บอสคะแต่น้องเขาไม่ไหวจริงๆนะคะบอส
รับโทรศัพท์ให้ผมแป๊บรับแป๊บ นี่
บอส
ไอ้น้อง
ครับ
การที่จะมาอยู่บริษัทนี้นะพี่จะบอกให้นะฮะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา เออ
ฮัลโหลค่ะพรพันธ์พูดค่ะ อ๋ออ๋อน้องอยู่ที่นี่ค่ะ ฮะ หลานท่านประธาน
บอสครับ
บอสคะ
คุณอยู่เฉยๆผมกำลังดูเด็ก คุณอยู่เฉย
นั่นลูกแม่บ้านนะครับบอส
ๆแม่บ้าน
ครับไม่บ้านครับบอส
ดีเลยไง จะเป็นลูกใครผมไม่สนหรอกผมบอกเลยไงว่านี่จะมาทำงานที่นี่แต่คุณเป็น เยาะเยาะแยะแยะทำอะไรไม่ได้เรื่อง
ไม่เป็นไรครับ พอไหวครับ
เต้นลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมาเต้นเดี๋ยวนี้ เต้น
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบเสียบตูซ้ายเสียบตูขวาร้อนจริงจริงร้อนจริงจริงร้อนจริงจริงไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบเสียบตูซ้ายเสียบตูขวา
ดีมาก โอ้โหเอาถุงมาเก็บมันดิ
ไม่ใช่ขยะบอส
บอสครับ
ไม่ต้องจับผมบอกไงอย่าจับไงเดี๋ยวเด็กมันจะเหลิง
คือผม
ลุกขึ้นมา
เป็นโรคประจำตัวครับ
ฮะ
แม่กำลังสนุกกันใหญ่เลยนะ
เฮ้ยใครสนุกวะเอ้าท่านประธานสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างหลานผมหล่อไหม
น้อง
ทำอะไร
ดู แม่เด็กมันมีสเต็ปนะการเต้น นี่ผมกำลังดูเด็กคนนี้นะฮะผมบอกเลยว่าคนนี้อนาคตไกลแน่นอนดูนะสีหน้าเศร้าก็คือเศร้ายิ้มก็คือยิ้มร้องไห้ก็คือร้องไห้
เมื่อกี้ขู่ผมอยู่เลยนะครับ
นี่ไงผมเป็นการ test ไงว่าใช้ได้หรือเปล่า นี่มีแววนะแล้วบอกได้เลยว่าผมเห็นตั้งแต่ผมถูกตาเอ็นดู
พรพันธ์
หาบอกประธานคะ
เก่งช่วยเก็บของให้บอสเขาดิ
โอ้อย่างเร็วเลยค่ะ
ผมจะไปไหนครับท่านประธาน
แล้วแต่คุณ
โต
ครับ
ว่าบอกบอกท่านประธานด้วยบอก ยังไงก็ให้อยู่ต่อ
งั้นเต้นให้ผมดูก่อน
อ้าวเต้น
แล้ว
สิงโตครับ
เดี๋ยวนี้เอาแรงแรงครับ ไม่เอาแรงไม่พอเอาแรงกว่านี้
ไก่ย่างถูกเผา
แรงแรงกว่านี้
บอส ถูกครับ
ผมจะเป็นลมครับ
ไม่ได้ต้องเต้นต่อ
แมวมอง